ให้รู้ให้ตื่นรู้อยู่ภายในพาจิตซึ่งเป็นธาตุบริสุทธิ์นั้นตื่นรู้ขึ้นมาซะ เพราะเมื่อมีการกระทบจิตมันก็ทำหน้าที่รับรู้เป็นธรรมชาติของมันเนี่ย ขณะที่เสียงนี้ไปกระทบจิตเราตอนนี้จิตพวกเรากำลังรู้ถึงเสียงพระอาจารย์อยู่ตอนนี้ มันไม่มีเราเป็นผู้ไปรู้ถึงเสียงนะจิตเขารู้ถึงเสียงนี่เอง มันไม่เกี่ยวกับร่างกาย พวกเราลองเอาจิตออกจากร่างกายของเราดูสิมีหูจะได้ยินเสียงพระอาจารย์ไหม มีสมองจะคิดได้ไหมมีหัวใจจะเต้นไหม ร่างกายก็กลายเป็นท่อนไม้รอเวลาเน่าเปื่อยทันทีแหละ แต่ที่ได้ยินเสียงรับรู้ถึงเสียงนี้ได้อะที่เข้าใจได้ด้วยเนี่ยก็เพราะมีจิต ซึ่งเป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุที่มีชีวิต เมื่อจิตได้รับการกระทบมันก็รู้ขึ้นมา แล้วมันก็คิดทำความเข้าใจประมวลผลภาษานี้ไปเรียบร้อยแล้วจะว่าไปแล้วเนี่ยนี่คือการถ่ายทอดจากจิตสู่จิต เป็นการกระเพื่อมของจิตดวงหนึ่ง กระเพื่อมผ่านความว่างๆ ไปถึงจิตพวกเรา จิตพวกเราก็กระเพื่อมรับรู้ จิตแต่ละดวงกระเพื่อมถึงกันและกัน สื่อสารด้วยการกระเพื่อมปรุงแต่ง แต่การกระเพื่อมปรุงแต่งที่ว่ามาทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่จิตมันเป็นเพียงอาการของจิตเฉยๆเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่จิตได้มาอาศัยอยู่เพราะความไม่รู้ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเราตื่นรู้อยู่ภายในพาจิตให้ตื่นรู้ อวิชชาก็พังทลายดับสลายไปหมดเกลี้ยงแค่นั้นเอง เมื่อพวกเราตื่นรู้ว่ากำลังพูดอยู่ตอนนี้ก็รู้อยู่เนี่ยกำลังได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้ก็รู้อยู่เพราะเสียงนี้เป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตาเห็นอะไรมันก็รู้อย่างเนี้ยนี่มันรู้ของมันเองเนี่ยหูได้ยินเนี่ยมันก็รู้ของมันเองจมูกได้กลิ่นก็มันก็รู้ของมันเองเนี่ยลิ้นรับรสมันก็รู้อย่างเนี้ย กายสัมผัสมันก็รู้อย่างเนี้ย จิตมันมีหน้าที่รู้แต่มันรู้แบบคนเป็นใบ้อะมันไม่มีภาษาพูดในตัวจิตเนี่ย มันพูดอะไรไม่ได้เลยมันเป็นใบ้ แต่มันรู้ทุกอย่างเลยนะมันรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ความคิดนึกอารมณ์การปรุงแต่งจะละเอียดแค่ไหนมันรู้หมดเลย มันรู้แบบเป็นใบ้ ถ้าพวกเรายังคงอาศัยความไม่รู้อยู่จิต ซึ่งมันมันรู้แบบเป็นใบ้เนี่ย มันจะรู้แล้วมันก็จะไหลไปกับสิ่งนั้นเลยมันรู้ปุ๊บมันไหลไปกับสิ่งนั้นเลย รู้ปุ๊บไหลไปเกาะสิ่งนั้นรู้ปุ๊บไหลไปเกาะสิ่งนั้นเลย นั่นแหละคืออวิชชา แต่เมื่อไหร่ที่จิตได้ตื่นรู้นะ มันจะรู้ถึงสิ่งนั้น แล้วมันจะไม่ไหลไปกับสิ่งนั้น มันจะรู้แล้วมันก็จะว่างอยู่ดังเดิมของตัวจิต มันจะไม่ไหลไปกับสิ่งใดๆเลย อะไรมากระทบให้รู้มันจะรู้แล้วมันก็ว่างของมันอยู่อย่างนั้น เหมือนเสียงพระอาจารย์ตอนนี้กำลังกระทบจิตพวกเราอยู่ตอนนี้ ขณะที่เสียงนี้กระทบจิตพวกเราพวกเราลองไม่ต้องใช้สมองนะไม่ต้องใช้ความคิดใช้แต่จิตรับรู้อย่างเดียวใช้แค่ความรู้สึกรับรู้อยู่ภายในอย่างเดียว เราจะเห็นว่าเสียงนี้มากระทบที่จิตพวกเราตอนนี้เป็นคำ เป็นคำเป็นคำ พอไม่มีเสียงคอยดูนะ เห็นไหมว่ามันไม่มีอะไรเลยไม่มีแม้กระทั่งตัวรู้ไม่มีแม้กระทั่งสิ่งถูกรู้นั่นแหละคือจิต จิตมันเป็นธาตุบริสุทธิ์ว่างๆอยู่อย่างนั้นแหละที่มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีเราไม่มีใครไม่มีอะไรนิ่งๆว่างเป็นกลางอยู่อย่างนั้นแหละ นั่นแหละจิตของพวกเราอะ แต่พอมีเสียงมากระทบเป็นคำเป็นคำเนี่ยเห็นไหม มันรู้เป็นอาการรู้ขึ้นมาซึ่งอาการรู้มันก็ไม่มีภาษาอีกแหละ มันเป็นอาการที่มันคล้ายกับว่ามันวืบ วืบ วืบ เนี่ยเป็นอาการไหวของธรรมชาติ แล้วมันก็หายไปว่างอยู่ พอมีอาการมีเสียงมากระทบเป็นคำขึ้นมาใหม่มันก็รู้มาวืบ แล้วมันก็ว่างไม่มีอะไร อาจารย์ใช้คำว่าวืบตรงนี้เพื่อจะได้ ไม่มีภาษาคุยกัน พวกเราจะได้เข้าถึงธรรมชาติที่มันไม่ต้องใช้ภาษา ในโลกวิมุตติเนี่ยในวิมุตติเนี่ยซึ่งเป็นจิตเดิมของพวกเราเนี่ยเป็นธาตุรู้เนี่ย จิตของพวกเราเนี่ยเป็นโลกวิมุตติ เป็นโลกอีกโลกใบหนึ่งใช้คำว่าโลกใบหนึ่งอุปมานะ โลกนี้คือโลกสมมุตินะเนี่ยโลกแห่งการปรุงแต่งเป็นโลกแห่งจิตตาสังขารเป็นวัฏวนแห่งการปรุงแต่งวนๆ ปรุงแต่งไปด้าน ความสุขสมใจเรียกว่าสุคติปรุงแต่งไปด้านความทุกข์ทรมานใจก็ ทุกขติปรุงแต่งไปในด้านเฉยๆอยู่เนี่ยก็เป็น กลางๆเนี่ยปรุงแต่งไปในด้านอารมณ์แห่งความสงบทั้งหลายแหล่นี่ก็เป็นสุคติอีก มันก็ปรุงแต่งอยู่แค่นี้พวกเราเล่นอยู่ในโลกแห่งความสมอยากกับไม่สมอยากอยู่แค่นี้นะสมอยากก็ดีใจไม่สมอยากก็ทุกข์ใจ บางทีก็เฉยๆเฉยๆก็เป็นอารมณ์อย่างหนึ่งเหมือนกัน ติดอยู่ในโลกแห่งการปรุงแต่งนั่นแหละ ออกจากนี้ไม่เป็นกัน เพราะไม่ตื่นรู้ การออกจากโลกใบนี้ก็คือพาจิตให้ตื่นรู้ จิตก็จะไม่อาศัยการปรุงแต่งมันจะรู้ว่างอยู่ที่ธาตุบริสุทธิ์ของตัวเอง เพราะจิตเป็นธาตุบริสุทธิ์ มันจะรู้ทุกอย่างเลยแต่มันจะไม่ ไม่มีความหมายว่ามันรู้อะไร มันจะรู้แบบไม่มีผู้ไปรู้อ่ะ มันจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่มันไม่มีความรู้สึกว่ามันรู้อะไรอ่ะ มันจะรู้ไปอย่างนั้นรู้แล้วก็แล้วไปมันไม่มีการบันทึกอะไรในนั้นเลย มันรู้ทิ้งรู้ทิ้งรู้ทิ้งรู้แล้วก็ไม่ยึดถืออะไร อุปมาเหมือนมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งซึ่งมันไม่มี memory เลย มัน มันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างโดยอาศัยกล้อง มันมีกล้องถ่ายบันทึกไม่ใช่มีกล้องถ่ายภาพ ถ่ายเรื่องราว ถ่าย ปรากฏการณ์ต่างๆเป็นเสียงเป็นภาพเป็นอารมณ์มันถ่ายไว้หมดเลย แต่มันไม่มีการบันทึกอ่ะ มันประมวลผลประมวลผลเสร็จแล้วมันก็หายไป มันรู้สิ่งต่างๆมันถ่ายรูปทุกอย่างเลย ถ่ายแล้วมันก็หายไปเพราะมันไม่มี memory บันทึก มันประมวลผลทำความเข้าใจทุกอย่างเลย แล้วมันก็สลายหายไปเพราะมันไม่มี memory บันทึก มันมี มันมีการรับรู้มันมีการประมวลผล อยู่ตลอดเวลา แต่มันก็ไม่มีการบันทึกมันรู้ทุกอย่างแล้วมันก็สลายไป รู้สิ่งใด แล้วมันก็สลายไปสิ่งนั้น ตรงนั้นวินาทีนั้น ตอนนี้พวกเรากำลังรู้ถึงเสียงนี้เนี่ยมันก็หายไปแล้วเสียงเนี่ย แล้วก็มีเสียงใหม่ขึ้นมา แล้วก็มีเสียงใหม่ขึ้นมา เห็นไหมว่ามันรู้แล้วมันก็หายไปว่างอยู่รู้แล้วมันก็หายไปว่างอยู่ไม่มีอะไร เพราะจิตมันเป็นธาตุบริสุทธิ์เป็นสุญญตาธาตุ เป็นธาตุที่ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีรูปร่างไม่ได้มีสัตว์บุคคลตัวตนใดๆแต่เพราะอาวิชชาความไม่รู้เมื่อจิตได้ไปอาศัยการปรุงแต่งการปรุงแต่งก็ปั้นแต่งรูปธรรมสำคัญ ให้ค่า อาศัยภาษาสมมุติปรุงแต่งเหล่านี้ แล้วมาถือครองว่าเราเป็นมนุษย์เรามีชื่อมีนามสกุลเรามีพ่อมีแม่ปู่ย่าตาทวดลูกหลาน เรามีทุกสรรพสิ่งบนโลกสมมุตินี้ก็ไม่ว่ากันนะพอมันอยู่ในโลกสมมุติก็สมมุติกันไปเล่นกันไปทำหน้าที่ไปแต่อย่างโง่ไปทุกข์ก็พอละ เพราะธรรมชาติทั้งหลายเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ย